ภาษาไทยคืออะไร
เป็นสไลม์
ภาษาไทยคือเป็นสไลม์ นี่คือภาษาไทยแล้วเหรอคะ กี่บาทคะคุกกี้หนู
ห้าบาท
ห้าบาทเองอร่อยไหม อร่อย เอาไปเลยห้าบาท
Hello everyone. Today, one day with Willow.
Okay, so what we are gonna do, right? Yes. Okay, let's see. Bye.
Three ทำนี้ทำนี้ทำนี้
Bye bye.
this way อันนี้คือ three นะ อย่าไปทำกลับหัว อ่ะ one and a four fourteen one
Ah, so long.
fifteen fifteen เอาเร็วๆ one and a five
One and five.
โอ้กลับหัวอีกแล้ว ต่อมา sixteen one and six
One and
six โอ้โหเชอรี่ อ่ะ โอเค ต่อ มา
twelve and one.
ต่อมา
Twelve and one.
seventeen one and seven seventeen seven โอเค good girl อ่ะ eighteen one and eight
Eight.
ต่อมา nineteen
What's
one and nine
One.
and nine นั่นมัน six นะคะ nine ต้องลงมาข้างล่างไหม ต้องลบก่อน ลบก่อน เขียนใหม่ อ่ะ เขียนเลขเก้าใหม่ดิ
วิ่งโล่อย่าวิ่งโล่ไอ้สิงโตนี่มันก็ตามจริง ๆ เลยว่ะ บอกว่าไม่ต้องมาก็ไม่ต้องมาเขามีหมาเจ้าถิ่นอยู่ ร้านเปิดกี่โมงคะ
เปิดสิบโมง
เปิดสิบโมงนะคะ
โลหกเปิดหกโมงเปิดหกโมง
โอเค โอ้กี่บาทคะเนี่ยหนูขายกี่บาทคะ
อืมเสร็จอืม
ฮะ ฮะ
ไปรู้เว้ยยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ไปก่อน
หืม
ห้าบาทไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จนะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วขายกี่บาทคะเนี่ยคุกกี้เนี่ย
อืม
หืม
จ้ะ
กี่บาทคะลูก ดิฉันหิว ดิฉันหิวคุกกี้ กี่บาทคะคุกกี้หนู
ห้าบาท
ห้าบาทเองอร่อยไหม อร่อย เอาไปเลยห้าบาท
ทำคุกกี้คุกกี้
คุกคุย
สวย
ขายอะไรบ้างคะ มามีหิวแล้ว
แบ่งคุกกี้
ขายคุกกี้เหรอคะ โอ้โห คุกกี้น่าทานมากเลย เป็น chocolate chip cookie ด้วย ใส่ถุงให้หน่อยได้ไหมคะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย เออ I love your cookie วินสตันคุกกี้น่าอร่อยมากเลย วินสตันคุกกี้ขายกี่บาทครับ ห้าบาท วินสตันขายที่ไหนคะ ร้านอยู่ที่ไหนคะ ร้านอยู่ที่ไหนลูก
Right there and I
ไปภาษาไทยมามีผู้ฟังไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษอยู่ร้านอยู่ร้านหนูอยู่ที่ไหน
อยู่นั้น
อยู่ที่นั้น
อยู่กับพี่หอม
ร้านอยู่กับพี่หอมเหรอโอ้แล้วอะไรโดนหน้า มันมีอะไรติดจมูกหนูอะอะไร
I have mud.
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อืมคุกกี้
คุกกี้อีกแล้วเหรอขายแต่คุกกี้เหรอคะ
ใช่ ไม่มีอะไรอีก
ไม่มีอะไรอีกเลยเหรอ มีเค้กไหมคะ มีเค้ก มีข้าวไหม
นี่ไม่มีเค้กมีเค้กกับคุกกี้นุชกำลังทำเค้ก
หนูกำลังทำเค้ก เป็นเค้กอะไรอะลูก
เค้กแก้ว
เค้กอะไร เค้ก เค้กอะไร
เค้กกา
เค้กกา เค้กกาคืออะไรวะ <laughs> เค้กกาอร่อยไหม กี่บาทคะเค้กกา
กี่บาทสิบ
สิบบาทเลยเหรอ โอเค ขอซื้อเค้กกาหน่อยค่ะ
ยังไม่ยังไม่เปิดเลย
ยังไม่เปิดนี่รอมาสามชั่วโมงแล้วนะคะ ร้านเธอ <laughs> เมื่อไหร่จะเปิดคะ ร้านหนูอะเมื่อไหร่จะทำ money make money เมื่อไหร่จะเปิดร้านขายเอาตังค์เข้าร้าน อ๋อ อันนี้อะไรคะเนี่ย
ห้าห้าบาท
อะไรนะ
ห้าบาท
ห้าบาท ห้าบาทตลอด มันคืออะไรอ่ะลูก มันคืออะไรคะเนี่ย มันคืออะไรคะเนี่ย ขนมอะไรคะ
ขนมขนมขนมน้าขนมอันนี้ก็คุกกี้
อันนี้คือคุกกี้
ร้านเปิดแล้วเหรอคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านคุกกี้กา
ชื่อร้านคุกกี้ก้า โอเค
เอาคุกกี้อันไหนได้
เอาคุกกี้อันไหนได้เลย ขอเป็นคุกกี้ที่มีสีแดงๆได้ไหมคะ ไหน อู้คุกกี้สีแดงของฉัน ทำไมมันติดกันอย่างนั้นนะคะ เร็วค่ะหิวมากเลย
ไม่ได้มันเด็ก
มันติด
หนูเอาคุกกี้ค่ะต้องเอา
ใช้ไม้ซะดิ
ต้องเอานี้
มา ขอคุกกี้หน่อยค่ะ หิวมากเลยค่ะตอนนี้
เราใส่ทาน
เอาใส่ถาด โอ้ เป็นคุกกี้ choc chip ที่น่าทานมากเลยค่ะ โอเค กี่บาทแล้วคะหนู
กี่บาทสิบบาท
โอเค โอ้สิบบาท เอาตังค์ไปสิบบาทเลย โอเค ใส่ถุงให้คุณคุณแม่หน่อยนะคะ ให้ลูกค้าหน่อยอ้าวอะไรอ่ะ
อันนั้นเดียว
วินตันทำอะไร
มันจะขุดดินค่ะ
วินตันทำอะไรภาษาไทย วินตันทำอะไรครับ
โอ้ไม่จังจัง
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรลูก ขุดดิน
คือจึง
ขุดดินอยู่เหรอ ขุดดินไปให้ใครคะ ให้ใคร
พี่หอม
ให้พี่หอม เอาไปสร้างบ้านเหรอ
No.
เอาไปทำอะไรลูก ภาษาไทยเขาพูดว่ายังไง ไปทำคุกกี้
ทำคุกกี้
อะไรอะคะลูก อะไรคะนั่น อะไร มันคืออะไร
สไลม์
ภาษาไทยคืออะไร
เป็นสไลม์
ภาษาไทยคือเป็นสไลม์ นี่คือภาษาไทยแล้วเหรอคะ
มันหมดเลย มันหมดเลย สวย มันหมดหมด รู้ยา
คืออะไรวะโลก
สองตัว แล้วก็โดนัทที่ยังไม่ได้ตรงนี้นะ
ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วจ้า
นี่มันจะลงมาหนู
อะไรเหมือนหนู
ไอ้ยัสไลไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณยายก่อนเร็ว ค่ะ <laughs>